สวัสดีครับ วัดพระสวยครับผม วันนี้พบกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ ฝากบอกพี่ๆที่เข้ามารับชมช่องผมใหม่นะครับ ราคาที่ผมเปิด นี่คือราคาที่ผมปิดแล้วนะครับพี่ๆไม่ใช่ราคาเปิด เหมือนพระทั่วไปนะครับคือถ้า ถ้าสนใจองค์ไหนฟังราคาแล้ว เช่าได้ก็เช่าเลยนะครับ แล้วก็ ผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้แอดมาทางไลน์นะครับบางทีผม อาจจะไม่ได้รับโทรศัพท์นะครับช่วงช่วงนี้ผมยุ่งนะครับพี่ๆ แอดแอดแอดไลน์มาที่เบอร์ด้านล่างนะครับผมทิ้งไว้ให้ก็ติดต่อง่ายกว่านะครับ ดีกว่าโทรหรือว่าปิดใต้คลิปนะครับพี่ๆเอานะครับเริ่มนะครับองค์แรกวันนี้ผมได้พระสมเด็จทรงครุฑเป็นพิมพ์เล็กนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์เป็นพิมพ์เล็กหรือเรียกพิมพ์คะแนนก็ได้นะครับเป็นวัดทุ่งศรีกันครับ ปีหนึ่งแปดสร้าง นี่ครับสร้างเฉลิมพระเกียรติในหลวงรเก้านะครับ ครบสี่รอบปีหนึ่งแปดนะครับเป็นสมเด็จทรงครุฑ นี่ครับได้ พระราชทาน มวลสารเป็นตะไบกิ่งด้วยนะครับนี่ครับเห็นไหมครับ เนี่ยเห็นไหมครับนี่ครับมีสีทองทองที่ ตรงไหล่นะครับ นี่ครับแล้วก็ฝังอยู่ในองค์พระ ทั่วไปเลยนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับเนี่ย เป็นเขียวๆแล้วนะครับ องค์นี้ถือว่าสภาพสวยสมบูรณ์เลยนะครับ นี่ ดูหลังนี่แหมยังก็บางขุนพรหมศูนย์เก้าเลยนะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับ องค์นี้เอาสามร้อยครับ สมเด็จทรงครุฑพิมพ์คะแนนนะครับองค์นี้ถือว่าสวยสมบูรณ์เลยนะครับ ได้มวลสารพระราชทานจากในหลวงรเก้านะครับ ต่อไปเป็นหลวงปู่ทวด วัดห้วยมงคลนะครับ หลังสอกอครับ วันนี้ได้มาสององค์เลยนะครับพี่ๆเดี๋ยวผมเปิดให้ดู สององค์เลยนะครับ นี่ครับ ปีสองห้าสี่สี่นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่ นี่ครับผมส่องให้ดูนะครับ นี่องค์นี้สวยคมลึกเลยครับ องค์นี้มีจมูกน่าจะกดไม่เต็มนะครับพี่ๆไม่ได้สึกนะครับเหมือนกับมี เศษเกสรดอกไม้ไปไปติดแม่พิมพ์อยู่นะครับนี่เห็นไหมครับ เพราะว่ารุ่นนี้ได้รับพระราชทานเกสรที่ไหว้พระ ของสมเด็จพระราชินีในหลวงรัชเก้านะครับเห็นไหมครับเนี่ยเป็นชิ้นๆเลยนะครับ ที่ในหลวง สมเด็จพระราชินีที่ บูชาพระนะครับ ได้มาเยอะมากเลยครับพระราชทานเนี่ยครับเป็นถ้าถ้าเป็นเนื้อว่านนี้นะครับไม่ใช่ไม่ใช่เนื้อว่านคุกลักนะครับเนี่ย จะออกสีพวก ดอกไม้แห้ง เยอะเลยนะครับนี่ครับ สวยๆทั้งคู่เลยนะครับ นี่ องค์องค์ซ้ายนี่ผมเอาพันสองนะครับองค์ขวาผมเอาพันหนึ่งนะครับหลวงปู่ทวดนี่ครับ องค์ขวานี่ผมเอาพันหนึ่งนะครับ ผมรับประกันแท้นะครับเพราะว่าตอนนี้รุ่นนี้ได้รับความนิยมมากครับมีของเก๊ออกมาในสนามเยอะแล้วนะครับ นี่ครับ หลวงปู่ทวดปีสี่สี่ วัดห้วยมงคลนะครับหลังสอกอนี่นะครับ องค์นี้พันสองนะครับ องค์นี้ หนึ่งพันบาทครับ ครับ ต่อไปก็เป็นหลวงปู่ทวดเหมือนกันนะครับวันนี้ได้หลวงปู่ทวดมาเยอะเลยครับ นี่เป็นหลวงปู่ทวด หลังฝังเพชรหน้าทั่งนะครับ หลวงพ่อแดงวัดศรีมหาโพธิ์ครับพี่ๆนี่ครับเป็นรุ่นประสบการณ์นะครับเรียกว่า รุ่นห้าแชะนะครับ นี่หน้าตายังสวยๆเลยนะครับ นี่ครับพิมพ์ คมลึกมากนะครับ สภาพก็น่าจะ เลี่ยมใช้มาหน่อยนะครับเนี่ยน้ำเข้า นี่ครับน่าจะเป็นรอยน้ำเข้ากรอบนะครับ นี่ดูเพชรหน้าทั่งนะครับ ต้องเป็นเหลี่ยมๆแบบนี้นะครับเงาเงา นี่มีแร่ดำๆนะครับเห็นไหมครับ เป็นแร่นะครับนี่ครับแร่พวกนี้จะเป็นแร่บ่อเดียวกันกับ ปีเก้าเจ็ดเลยนะครับนี่ครับ สวยๆเลยนะครับ องค์นี้เอาพันสามนะครับ ห้าแชะหลวงพ่อแดงนี่ สภาพใช้มาหน่อยนะครับสวยๆตอนนี้น่าจะถึง สองพัน แล้วนะครับ องค์นี้ผมเอาพันสามนะครับ พ่อแดงวัดศรีมหาโพธิ์นะครับห้าแชะ ปู่ทวดอีกองค์นะครับรุ่นนี้เป็นพิมพ์พระรอดนะครับ พิมพ์พระรอด อาจารย์น้องปลุกเสกนะครับเป็นรุ่น สร้างบ้านให้พ่อครับปีสี่หนึ่ง นี่ครับ เป็นเนื้อว่านนะครับรุ่นสร้างบ้านให้พ่อครับเป็นรุ่นสร้างพระตำหนักตากพนังนะครับ เนี่ยครับแต่ว่าเม็ด เม็ดบัวที่ฝังหลุดออกไปแล้วนะครับ ไม่อยู่นะครับด้านหลังเนี่ยครับ เห็นไหมครับที่ฝังจะเป็นโค้ด เลขเก้านะครับ แต่โดยรวมยังสวยนะครับองค์นี้เอาแค่สามร้อยนะครับ รุ่นสร้างบ้านให้พ่อครับ สามร้อยบาทนะครับ ปีสี่หนึ่งจันนอง ปู่ทวดยังไม่หมดนะครับ นี่ นี่ครับเป็นเหรียญรุ่นใต้ร่มเย็นนะครับแต่เป็นบล็อกเสาห้านี่ถือว่าสภาพยังสวยนะครับมีจมูกโดนนิดเดียว เป็นบล็อกเสาห้านะครับนี่ดูจมูกโดนนิดเดียวครับ นี่ครับ บล็อกเสาห้าก็จะเล่นกัน ถูกกว่าบล็อกที่เขียนใต้ร่มเย็นนะครับนี่ครับผมเอาหกร้อยนะครับสวยๆเลยนะครับ หกร้อยบาทครับ องค์ต่อไปเป็น ลูกอมเสือหลวงพ่อเพี้ยนนะครับวัดเกินกฐินนี่เป็นลูกลูกอมเสือรุ่นประสบการณ์หลวงพ่อเพี้ยนเลยนะครับสี่เก้า นี่ครับ นี่ต่อโค้ดนี่ครับ ลูกอมเสือหลวงพ่อเพี้ยนนะครับวัดเกินกฐินจังหวัดลพบุรีครับนี่ครับต่อโค้ดนะครับ นี่ลูกอมรุ่นประสบการณ์เลยครับนี่ครับ เอาไว้ห้อยหน้ารถห้อยอะไรได้นะครับนี่เลื่อมพร้อมห้อยเลยผมไม่ได้แกะออกนะครับนี่สวยเดิมๆเลยนะครับ เขาน่าจะเลื่อมห้อยมาแล้วก็กระเทาะแตกกระเทาะนะครับสวยเดิมๆเลยครับผมเอาสี่ร้อยนะครับลูกอมเสือลูกนี้ครับ ด้านในฝังผลฝังอ่าพวกพวกผงพวกกิ่งนะครับนี่ครับ เอาสี่ร้อยครับลูกอมเสือ ต่อไปเป็นเหรียญอาจารย์มั่นนะครับ อาจารย์มั่นภูริสโตครับ จะเป็นรุ่นสิบสี่ครับ นี่ครับ นี่หลังขีดนะครับนิยมเดี๋ยวผมให้ดูนะครับนี่มองตรงๆแบบนี้อาจจะไม่เห็นนะครับนี่ครับ แต่ว่าต้องเอียงหน่อยนะครับ ที่เป็นนิยมเขาเล่นกันนะครับหลังขีด นี่นี่ครับเห็นไหมครับ หลังขีดแบบนี้นะครับ แท้แน่นอนครับพี่ๆนี่ครับรับประกันนะครับ รับประกันทุกองค์นะครับพระผม ทั้งความแท้ความพอใจนะครับผมรับประกันทุกอย่างครับ นี่ผมเอาห้าร้อยนะครับองค์นี้ นี่ครับ ห้าร้อยบาทนะครับเหรียญนี้ถือว่ายังสวยน่ารักนะครับไม่สึก ต่อไปเป็น พระปิดตาจงอางศึกหลวงพ่อแพรนะครับ วัดพิกุลทอง นี่ครับ นี่แจก แจกทหารไปรบสงครามเวียดนามนะครับนี่รักแดงๆแบบนี้เลยครับ องค์นี้ก็สภาพใช้ใช้มาหน่อยครับเอาเบาๆครับเอาสามร้อยครับ ปีหนึ่งสี่นะครับ เอาสามร้อยครับ ถือว่าถูกมากนะครับ ตอนเมื่อก่อนนี้ขายถึงสี่ห้าร้อยนะครับ นี่คู่นี้ก็ยกคู่นะครับเป็นรุ่นจงอางศึกเหมือนกันนะครับแต่ว่า ออกที่จังหวัดสุพรรณนะครับวัดพระศรีมหาธาตุองค์นี้รุ่นนี้อาเกจิอาจารย์ปลุกเสกเยอะมากเลยครับ เป็นรุ่นจงอางศึกออกวัด พระศรีมหาธาตุสุพรรณนะครับ นี่เป็นหลังเจดีย์แบบนี้นะครับ สร้างแจกไปทหารไปเวียดนามเหมือนกันนะครับนี่พิมพ์พิมพ์นี้หายากนะครับไม่ค่อยเจอนี่ครับเห็นไหมครับ อู่ทองพิมพ์นี้ครับ แต่พิมพ์นี้เราจะเจอเยอะนะครับเนี่ยเป็นพิมพ์ผงสุพรรณเนี่ยครับ พิมพ์นี้ไม่ค่อยเจอนะครับคู่นี้ คู่นี้เอาไปสามร้อยห้าสิบครับพี่ๆคู่หนึ่งเมื่อก่อนผมขายองค์เดียวสามร้อยนะครับ นี่ครับสามร้อยห้าสิบนะครับ ราคานี้เบาหวิวมากนะครับ นี่คู่เลยครับนี่ครับวันนี้ได้คู่ หลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะครับแต่เป็นรุ่นย้อนยุคนะครับรุ่นร้อยปีปีหนึ่งแปดนะครับนี่เป็นพิมพ์ไก่ นี่ไก่เบรกครับ ผงเดิมทั้งคู่ครับ นี่ นี่ครับพิมพ์แบบนี้นะครับเป็นปีหนึ่งแปดนี่ครับจำ จำเสียนแล้วก็หัวเข่าให้ดีนะครับนี่ก็จะกลมๆแบบนี้นะครับ นี่ครับหลังจะเป็นแบบนี้ปีหนึ่งแปด แต่ว่าเป็นบัตรปาดก็มีนะครับ นี่เห็นไหมครับรอยรอยงัดพระขึ้นจากแบบนะครับ นี่ครับ ผมเอาองค์ละห้าร้อยนะครับพี่ๆไก่ปีหนึ่งแปด มีคลิปก่อนๆมีพี่ๆถามกันเยอะเลยนะครับ นี่ครับปีหนึ่งแปด เอาองค์ละห้าร้อยนะครับ นี่คู่นี้นี่แบบนี้เป็นปีหนึ่งเจ็ดนะครับ ไก่นี่ครับเห็นไหมครับสังเกตไก่นะครับจะไม่เหมือนกันเป็นย้อนยุคเหมือนกันนะครับหลวงพ่อปาน นี่ครับหลังแบบนี้เนี่ยครับ ถ้าเป็นพิมพ์แบบนี้จะเป็นปีหนึ่งเจ็ดนะครับพี่ๆนี่ครับ เอ้ยไม่ใช่ปีหนึ่งเจ็ดปีสองเจ็ดนะครับพี่ๆเมื่อกี้ปีหนึ่งแปดอันนี้ไก่แบบนี้นะครับปีสองเจ็ด นี่แต่จริงๆแล้วปีสองเจ็ดนี่ ได้รับความนิยม มากกว่านะครับ แต่ว่าไม่แพงครับผมก็เปิดเหมือนกันนะครับไก่ปีสองเจ็ดนี่ผมเอาห้าร้อยครับ นี่ครับ แล้วก็นกนี่เอาแค่สี่ร้อยนะครับนก ปีสองห้าสองเจ็ดนะครับ ออกที่วัดบางนมโคนะครับ นี่ครับครับ วันนี้ก็ลาเท่านี้นะครับอย่าลืมนะครับสนใจองค์ไหนแอดไลน์เข้ามาที่เบอร์โทรด้านล่างนะครับขอบคุณมากครับ